สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับประสบการณ์นะครับการใช้นะครับลำโพงของ Sherman เอส บี สี่ สี่ บี สี่ นะครับก็อันนี้จะรีวิวกันอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดตรงๆก็คือว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับก็อย่างแรกนะครับถ้าเกิดจะให้นิยามลำโพงนี้ง่ายๆนะครับเพี้ยนนิยามง่ายๆเลยคือมันคือ Squier Classic White ถ้าเกิดใครนะครับเล่นกีตาร์จะรู้ว่า Fender กับ Squier เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทแม่ลูกกันนะครับก็คือว่า Fender เนี่ยเป็นบริษัทแม่ Squier เป็นบริษัทลูกนะครับซึ่งถ้าเกิดของราคาแพงๆนะครับก็จะเป็น Fender ถ้าเกิดของราคาถูกๆ Fender เขาไม่เล่นนะครับเขาใช้ผลิตในแบรนด์ของ Squier แล้ว Fender มีรุ่นที่เรียกว่า Classic White ราคาตัวละ สี่หมื่น และก็ Squier นะครับทำเลียนแบบนะครับก็คือว่าใช้โมดูลเป็นต้นแบบเนี่ยแล้วเพื่อมาผลิตในราคาที่ถูกกว่าเพราะว่า Fender เขารู้อยู่แล้วว่า Classic White นี่มันเป็นรุ่นที่ดีมากมันต้องมีคนเลียนแบบเขาให้บริษัทลูกเลียนแบบก่อนเลย ผลิต หมื่นสี่พัน ลอกเลียนแบบมาได้เหมือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ประมาณนั้นเลยครับว่าเฮ้ยมันเทียบกับของราคาแบบเกรดดีๆได้เลยนะ เพื่อนพูดตรงๆนะครับมาคราวนี้ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่ดีบ้างและไม่ดีบ้างอย่างแรกนะครับในเรื่องของสายเพี้ยนบอกเลยว่าเฮ้ยสายที่ชาร์จตัวนี้ดี ทำไมเพี้ยนถึงบอกว่าดีครับตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นไฟเมื่อเราเสียบไปแล้วไฟจะขึ้นแต่พอเรากดปิดปุ๊บไฟจะไม่ดับทันทีนะ ไฟจะค่อยๆดับนั่นก็คือเป็นการบอกนะว่าสายตัวนี้ดีเพราะว่าถ้าเกิดมันเปิดแล้วปิดปุ๊บทันทีเนี่ย มันจะทำให้นะครับในระยะยาวลำโพงเราไม่ดีนะอันนี้จะเจอในแบบที่เขาเป็นรุ่นสูงๆนะ อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะในเรื่องของสายชาร์จเนี่ยแบบว่าไม่ปิดทันทีไฟเวลาเสียบแบบไฟแดงแต่ว่าเราเราปิดปุ๊บเนี่ยไฟแดงจะค่อยๆดับลงดับลงเฮ้ยอันนี้เป็นการช่วยรักษาลำโพงเราให้อยู่นานขึ้นนะครับเพื่อกัน ระบบไฟให้มันกระชาก แต่สายที่ดีนี้ก็ไม่ชอบคือว่าสั้นจ้ะพูดตรงนะครับว่าสั้นไปมันควรยาวกว่านี้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับเพราะตรงนี้ถือว่าสั้นไปนะครับ ที่ชาร์จดีก็จริงแต่สั้นไป มาคราวนี้เรามาดูอย่างอื่นต่อนะครับ คราวนี้มาดูข้างหลังนะครับในเรื่องฟังก์ชัน ปุ่มเปิดจ้าข้อเล็กนะครับ เป็นอันที่พี่อัน เนี่ย เล็กเท่านี้ พี่อันเพิ่งเคยเห็นอะไอ้ปุ่มเปิดที่มันอยู่ด้านหลังอะแล้วมันเล็กขนาดนี้แต่ถามว่าใช้วัสดุดีไหมใช้วัสดุที่ดีนะแต่โคตรเล็กอะเล็กเท่านี้เพิ่งเคยเห็นน่ะ ว่าปุ่ม on off ที่อยู่ด้านหลังอะเล็กขนาดนี้เพิ่งเคยเจอนะพูดมาตรงๆเลยนะครับใช้ลำโพงมาตั้งหลายยี่ห้อแล้วไม่เคยเห็นเจ้าไหนที่แบบว่าพอทำปุ่มด้านหลังเนี่ยอยู่ตรงด้านนี้นะครับมันเล็กแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยมันอยู่ด้านด้านหน้ามันเล็กขนาดนี้มีไหมมีเยอะแยะนะแต่ข้างหลังเนี่ยเขาจะทำไว้ปุ่มใหญ่ไอเนี่ยทำไว้เป็นปุ่มเล็กนะครับก็เลยไม่เข้าใจเขาเหมือนกันและอย่างหนึ่งที่ Sherman เขาเรียกว่าอะไรถือว่าเป็นเอกลักษณ์มั้งก็คือว่าเขาจะต้องมีนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือว่าช่องที่สามารถเสียบไมค์ได้ครับสองตัวเกือบทุกรุ่นของ Sherman น่ะ คือเหมือนกับว่าพยายามจะยอมรับรับให้เป็นคาราโอเกะนะครับแต่ว่าพี่ท่านบอกตรงนะครับว่า คนที่เราฟังลำโพงแบบนี้เราไม่ใช้ลำโพงนี้ร้องคาราโอเกะหรอกอ่ะพูดตรงๆนะครับเพราะตรงนี้ลำโพงถือว่าอะไรมันเป็นแบบตั้งโต๊ะอ่ะกับคอมอะไรพวกนี้เราไม่มีทางเอามาร้องคาราโอเกะหรอกครับดังนั้นอันนี้ถือเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าอะไรเป็นเอกลักษณ์อ่ะอันนี้ก็พูดตรงนะเขาอาจจะพยายามจะสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็คราวนี้เรามาดูนะครับในปุ่มที่เชื่อมต่อเนี่ยปุ่มตรงนี้ให้ค่อนข้างดีนะมีใส่ ยู เอส บี แล้วก็ฟังเพลงได้นะครับและตรงเนี้ย อาร์ ซี เอ ตัวเนี้ยเชื่อมฟังก์ชันได้สองอย่างนะครับคือหนึ่งนะครับอนาล็อกโดยสาย อาร์ ซี เอ เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นบลูทูธสายที่แถมมาให้นะครับ อาร์ ซี เอ อย่างนี้สั้นไปนะจ๊ะแล้วคุณภาพธรรมดาด้วยแนะนำนะครับถ้าเกิดใครจะฟังผ่าน อาร์ ซี เอ กรุณาซื้อของใหม่อ่ะอย่างพี่อันเนี่ยเป็นของใหม่นะครับที่เกรดคุณภาพดีกว่าแล้วเสียงมันจะดีมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือว่านะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อมันเชื่อมได้ทั้งแบบ อาร์ ซี เอ แล้วก็แบบบลูทูธใช่ไหมขอบอกนะครับว่าบลูทูธตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นแบบ downgrade จริงๆอ่ะเพราะยังใช้บลูทูธแบบ สามจุดศูนย์ ทุกวันนี้ ห้าจุดศูนย์ นะครับตัวนี้มันออกปีที่แล้วถ้าเกิดดูตาม YouTube อ่ะตัวนี้มันออกตุลาปีที่แล้วปีที่แล้วอ่ะเป็นปีที่คนจะเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดเราดูนะครับใครติดตามลำโพงจะรู้เลยว่าเป็นปีที่เปลี่ยนจาก สี่จุดสอง เป็น ห้าจุดศูนย์ ต่อให้คุณไม่ทันนะ ห้าจุดศูนย์ นะเพราะปีนี้ทุกคนเล่น ห้าจุดศูนย์ หมดแล้วนะถ้าเกิดเป็นลำโพงที่ผลิตปีนี้ปีที่แล้วยังไงก็ต้อง สี่จุดสอง คุณยังใช้ สามจุดศูนย์ อยู่เลยถือว่า downgrade มากๆนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่กระทบต่อความเร็วนะเพราะถ้าเกิดเราพูดตรงๆว่าเวอร์ชันสามกับเวอร์ชันสี่นะความเร็วในการเชื่อมต่อเท่ากันแต่ความต่างของเวอร์ชันสามกับเวอร์ชันสี่ที่เป็นบลูทูธคือว่าเวอร์ชันสี่อ่ะมันจะใช้พลังงานน้อยกว่าความเร็วเท่ากันแต่ว่าเวอร์ชันสี่ใช้พลังงานน้อยกว่าเวอร์ชันสามใช้พลังงานมากกว่าและก็ถูกกว่านะครับอันนี้ถ้าเกิดดูในแง่ของบลูทูธเนี่ยถือว่าคุณเขาเรียกว่าอะไรเก่ามากเก่ามากนะครับอันนี้ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยอย่างน้อยอ่ะก็ควรจะเป็น สี่จุดสอง เพื่อการประหยัดพลังงานนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะทำให้สมัยใหม่ไปเลยก็ ห้าจุดศูนย์ ก็ได้ว่าปีที่แล้วอ่ะทุกคนหันมาเล่น ห้าจุดศูนย์ กันหมดแล้วอย่างปีนี้คุณไปดูเลยลำโพงที่ผลิตมาใหม่ๆ ห้าจุดศูนย์ ทั้งหมดแล้วนะถ้าเชื่อมบลูทูธอ่ะนะครับมันยังถือว่าแบบเก่ามากเนี่ยกลับมันเนี่ยกลับไป สามจุดศูนย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าในเรื่องของการเชื่อมอ่ะก็จะไม่ชอบนะครับถ้าเกิดเราเชื่อมผ่านบลูทูธนะพี่อันบอกเลยนะครับถ้าคุณเชื่อมผ่านบลูทูธคุณถ้าคุณต้องการที่จะปรับลดเสียงเนี่ยคุณไม่สามารถกดปรับผ่านมือถือได้นะคุณต้องมาจิ้มตรงเนี้ยโคตรน่าเบื่อเลยครับเพราะอะไรครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ฟังเพลงนะเพลงเพลงหนึ่งอ่ะแต่ละค่ายไม่เหมือนกันนะครับต่อให้เป็นค่ายเดียวกันอ่ะแกรมมี่ค่ายเดียวกันแค่คนละเพลงแค่นั้นน่ะเฮ้ยความดังในการอัดไม่เท่ากันนะเฮ้ยอย่างเช่นเพลงนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวนี้มันปรับได้หนึ่งถึงสามสิบนะครับมันจะไม่เหมือนทั่วไปนี่ค่อนข้างปรับละเอียดนะได้หนึ่งถึงสามสิบเอ้ยเพลงนี้อาจจะฟังสิบห้าเอ้ยอีกเพลงนึงมันเบาจังจะน่าจะประมาณสักสิบแปดเราต้องเดินมากดตรงเนี้ย โอ้โห โคตรเก่าอ่ะ โคตรเก่าอ่ะ เป็นแบบอะไรแล้วเราจะมีบลูทูธไว้ทำไมครับ ให้มานั่งกดกดเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่รำคาญมาก แต่ถ้าเกิดคุณนะครับ เชื่อมผ่านไอ้สาย อาร์ ซี เอ คุณยังสามารถปรับผ่านได้นะ ก็คือว่าคุณปรับตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เป็น สิบแปด และใน สิบแปด เนี่ยคุณอาจจะไปเชื่อมกับคอมหรือไปเชื่อมกับมือถือก็ได้ คุณก็ปรับอีกรอบนึงก็ได้นะ เออ นี่ค่อย คือแบบว่ามันทำเป็นอนาล็อกมากจนไม่มีความทันสมัยฮะ อันนี้นี่ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของอ่ะดอกลำโพงนะ ห้าจุดห้า ค่อนข้างที่จะประทับใจนะ ได้เลนส์ที่กว้างมากเลย คือสาเหตุที่พี่อันซื้อมานะ พี่อันบอกเลยว่าพี่อันชอบเสียงมัน พี่อันบอกเลยพี่อันชอบเสียงมัน แต่ไม่ชอบฟังก์ชัน พูดตรงๆเลย เพราะว่าอะไรครับ ตัวเนี้ย คุณเคยไหมที่ว่า ทุกวันน่ะ ตอนที่อยู่โรงเรียนน่ะ ต้องออกไปกินร้าน เฉาก๊วยหน้าโรงเรียน หรือว่าไปกินลงไอติมหลังโรงเรียนนะครับ ที่เราคุ้นเคย เมื่อก่อนอ่ะ ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว พ่อพี่อันซื้อลำโพงตัวละเป็นหมื่นมา แล้วเราฟังกันตลอด ไอ้ตัวเนี้ย ราคาตั้งมัน สามพันห้าร้อย มันได้เท่ากับตัวเป็นหมื่นสมัยนั้นที่เราฟังทุกวัน พี่อันก็เลยซื้อมา เป็น sound แบบเก่าๆอ่ะ เป็น sound แบบเก่าๆที่ว่าเฮ้ยเบสจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แล้ว range เสียงเนี่ยวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยเหมือนกับเทคโนโลยีสมัยเก่าครับ คือว่าถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันจะเป็นแบบยางไง ยางมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะยาง อันนี้มันแบบเหมือนกับมีผ้าผสมยางอะไรปุ๊บ เฮ้ยมันแบบได้ sound แบบเก่าๆอ่ะ เฮ้ยซึ่งชอบนะ ซึ่งชอบ แต่ว่าความที่มันเป็น sound แบบเก่าๆเงี้ย เบสนุ่มๆ เน้นกลาง แหลม ขึ้นได้แต่ไม่บาดหู สมัยก่อนนะครับ ไอ้พวกเนี้ยลำโพงพวกเนี้ย ถ้าเกิดพูดเปรียบเทียบกับลำโพงกีตาร์นะ ความแหลมว่าจะมาอยู่ที่บ่ายโมงถึงบ่ายสอง ช่วงหลังๆเนี่ย พอมันมีลำโพงหลายประเภทมากขึ้นนะครับ บางประเภทเนี่ยเขาจะเน้นแหลมนะ มันก็เป็นบ่ายสามบ่ายสี่ ซึ่งบางทีมันอาจจะแสบหูเกินไปนะ แต่นี่กว้างแล้วก็ไม่แสบหูนะ ค่อนข้างที่จะชอบนะ ได้ sound เก่าๆที่ชอบ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของวัสดุนะครับ ก็คือว่า เนี่ย ก็ถือว่าทำจากไม้ อืม เห็นไหมครับ คุณได้ยินความต่างไหม เป็นไม้แบบธรรมดา อ่ะเดี๋ยวพี่เคาะกับตัวนี้ให้ดู ไอเนี่ยไม้แท้ อายุ ยี่สิบ ปี แห้ง ดังขนาดนี้ เห็นไหม เทียบกับตัวเนี้ย ไม้ตัวเนี้ย ไอเนี่ย ของแพง ก็ยังถือเป็นไม้แบบธรรมดานะ เป็นเกรดธรรมดา ไม่รู้ว่าเป็นไม้อัดหรือไม้อะไรนะ แต่รู้แล้วว่าเป็นเคาะเป็นไม้ แล้วเป็นไม้แบบที่แบบว่าอะไร เนี่ย คนเล่นไม้จะรู้แล้วเลยว่าเคาะเสียง มันควรจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ดูโปร่งๆนะครับ ก็ ก็ต้องเข้าใจอ่ะของ สามพันห้าร้อย ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องนะครับ เออ ที่ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ยไม่รู้ไปก๊อปของใครมานะ ลดสเปคของใครมา เพราะอย่างที่พี่อันบอกไงว่าตัวนี้เหมือนกับ Squier Classic ไว้ เพราะว่าเราดูตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดเราดูพูดตรงอ่ะ เราจะรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นลำโพงแบบสองดอก ไม่ใช่ มันคือดอกเดียวนะครับ ห้าจุดห้า ดอกเดียว ไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกเชื่อม ไม่รู้ว่าคุณไปลอกเลียนยี่ห้ออะไรมา แต่ยี่ห้อนั้นน่ะจะต้องมีตรงเนี้ยที่เป็นดอก tweeter ดอกปล่อยเสียงแหลม แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ก็เลยสงสัยไง ตอนนี้ที่อยากจะรู้อ่ะคือว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาไปลอกเลียนของตัวไหนมานะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะไม่งั้นตรงเนี้ยจะต้องเป็นดอก tweeter ดอกแหลมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบฟังก์ชันก็ถือว่าทำได้ดี และอย่างคือในเรื่องของมิติเสียงนะ เฮ้ย กว้างครอบคลุมนะครับ กว้างครอบคลุมค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ กว้างครอบคลุมแล้วก็ดีมาก แล้วที่เรียกว่าอะไรอ่ะ คือความงง อันนี้พูดตรงนะ คือเป็นความงง งงก็คือว่าไม่รู้นะครับว่าไอ้ไอ้ตัวนี้คืออะไรกันแน่ ถ้าเกิดคุณอ่านตามเน็ต ถ้าคุณไปอ่านในของเว็บนะครับของ Sherman หน้าเว็บก็บอกว่านี่คือลำโพงมอนิเตอร์ ถ้าคุณไปดูกล่องนะ กล่องอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาเขียนว่า home theater ถ้าคุณไปดู YouTube บอกว่ารุ่นนี้เป็นเกมเมอร์ งงมากครับ Sherman ทำอะไร การตลาดของ Sherman คุณงงมาก เพราะลำโพงแต่ละประเภทมันต่างหมด แต่ว่าพี่อันน่ะลองมาแล้วพี่อันบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ลำโพงเกมเมอร์ ไม่ใช่ เกมเมอร์จะต้องให้เสียงที่กระชับนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ ตัวเนี้ยพี่อันว่าเขาน่าจะลอกเลียนแบบอะดูทรงแล้วเหมือนลำโพงมอนิเตอร์ น่าจะเป็นลำโพงมอนิเตอร์มากกว่า เสียงมันก็ค่อนข้างกึ่งๆระหว่างมอนิเตอร์กับ home theater นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมอนิเตอร์มันจะถามว่าอันนี้เก็บรายละเอียดได้ไหมก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันจะต้องมีความลึกอะไรมากกว่านี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาลอกลอกเลียนแบบมานะครับ แล้วเขาก็แบบลดลดไซส์ลงนะครับ มันก็แบบว่าลดสเปคลงมาแบบเหมือนกับ Fender กับ Squier อย่างที่เคยบอกตอนแรกอ่ะ สี่หมื่นกับ หมื่นสี่หมื่นมันต่างกันกี่เท่าอ่ะ แต่ว่ามันก็ลอกเลียนได้ดีนะ มันก็ทำได้ดีนะครับ เพราะได้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยพูดตรงๆเลยคือว่า ตัวนี้ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่น Power Buy อยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อาตีไป สองพันห้าร้อย นะครับ เพี้ยนบอกเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อในราคา สองพันห้าร้อย โคตรคุ้ม คุณได้ sound อะไร sound เงี้ยที่ที่ดีมากๆเลยอะแต่ถ้าคุณซื้อในราคา สามพันห้าร้อย นะครับ เพี้ยนบอกว่าคุณค่อนข้างจะคิดหนัก เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดคุณเพิ่มอีก ห้าร้อยอ่ะ คุณจะได้เป็นอะไรของ Edifier นะครับ อาร์ หนึ่งสองแปดศูนย์ กับ Swan นะครับ ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท คุณจะได้ลำโพงที่ปรับทุ้ม ปรับแหลม ปรับเบสได้ มีเบส treble แล้วก็ volume แบบหมุน ซึ่งการที่ใช้ volume แบบที่เป็นตัวหมุนนะจะค่อนข้างจะดี เพราะเรารู้ว่าเราถึงตรงไหนแล้ว การที่เรากดปุ่มเปิดปุ่มปิดเงี้ย เราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยนี่มันดังระดับปานกลางหรือมันดังสุด และการที่เพิ่มแบบ treble กับเบสได้ให้มันทำให้เพลงมีมิติมากขึ้นนะครับ ดังนั้นอ่ะพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างที่เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิดใครชอบ sound เก่าๆอ่ะ เออ คุณได้เมื่อประมาณยี่สิบ ปีที่แล้ว เพราะพี่อันก็เสียเหตุพี่อันบอกเลยนะพี่อันซื้อมาเพราะชอบมันความเป็น sound เก่าๆนะครับ ที่ที่มันค่อนข้างที่จะดีอ่ะ มันนึกถึงสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ที่เราฟังกับคุณพ่อเรา ซึ่งมันเป็นราคาสูงราคาหมื่นหนึ่งแต่วันนี้เราซื้อในราคา สองพันห้าร้อย ได้มา แต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับเป็นคนที่ติด sound สมัยใหม่นะครับ ก็ก็ยังไม่แนะนำนะครับ ไปเล่นพวกอะไร เพิ่มอีก ห้าร้อย ไปเล่นพวกไอ้นั่นน่ะ Edifier หรือ Swan ดีกว่านะครับ ก็พอได้รีโมทด้วย เพิ่มอีก ห้าร้อย ได้รีโมทด้วย ควบคุมเสียงง่ายด้วยไอ้ตัวนี้ควบคุมผ่านบลูทูธแล้วแบบโอ้ยแบบเสียอารมณ์มากเลยคือพุ่งตรงนะ ถ้า สามพันห้าร้อย เนี่ย แล้วไม่ได้บลูทูธเนี่ยเพี้ยนไม่ซื้อหรอก แต่ว่าพอดีมันจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ Power Buy นะครับ เหลือ สองพันห้าร้อย เฮ้ย ไม่เป็นไร สองพันห้าร้อย แล้วก็เข้าใจนะครับ ว่าราคา rate สองพัน มันก็แบบอะไร สองพัน กว่ามันไม่ได้ลำโพงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมาเป็น สามพัน ปุ๊บมาตรฐานอันนี้นะครับ ของราคา สามพัน มันได้รีโมทนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้รีโมทนะจ๊ะ แต่ว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าเกิดใครอ่ะที่ไม่รู้นะครับว่า sound เก่าๆเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นยังไงอ่ะ แบบดีๆนะ ราคาหมื่นต้นๆเป็นยังไง คุณมาซื้อตัวนี้ดูเฮ้ยดีพี่อันชอบ คือแบบเปิดมาฟังแล้วแบบโอ้โห sound เก่าๆมีเน้นกลางแหลมแบบไม่ได้บาดหูมาก แล้วก็มีแบบเสียงเบสแบบนุ่มๆออกมานะครับโอ้ตัวนี้ทำดีมากครับดีมาก คือดีเฉพาะเสียงไอ้ตัวนี้มันทำดีเฉพาะเสียงอ่ะเพราะไม่รู้ว่าคุณนะครับไปเอาตัวไหนเป็นโมดูลน่ะซึ่งตัวนั้นมันดีมากแล้วคุณลอกมาได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเขาอ่ะเหมือน Fender กับ Squier แล้วก็ แต่ในฟังก์ชันอ่ะไม่ประทับใจเลย ฟังก์ชันอ่ะให้ให้ สองพันห้าร้อย ถ้าเกิดเสียงฟังนะพี่อันฟังเพราะเสียงนะพี่อันยอมจ่าย สามพันห้าร้อย เพื่อซื้อ แต่พอมาดูฟังก์ชันอ่ะที่มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็แบบอะไรของแถมซึ่งแบบว่าธรรมดา แล้วก็แถมยังสายยังสั้นไปเนี่ย เราไม่กล้าจ่าย สามพันห้าร้อย แต่ว่าพอดีมันลดราคาเหลือ สองพันห้าร้อย ก็เลยกล้าซื้อ ตอนนี้นะครับลดราคาเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ อยู่ที่ Power Buy เนาะถึงสิ้นเดือนสิงหานะครับ ใครทันก็รีบไปซื้อแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบ sound แบบวินเทจวินเทจหน่อยเฮ้ยชอบชอบเงี้ยดีดีดีแต่ถ้าเกิดใครชอบ sound สมัยใหม่ก็ไปดูตัวอื่นได้นะครับ เออแล้วในเรื่องของเสียงอ่ะเนื่องจากตัวเนี้ยมันต้อง burn ประมาณสักร้อยห้าสิบชั่วโมงนะพี่ยัง burn ไม่ถึงร้อยห้าสิบชั่วโมงนะเพราะว่ารีบมารีวิวก่อนเพราะกลัวว่าคนจะซื้อไม่ทันนะครับ ก็ไปซื้อ Power Buy สองพันห้าร้อย ตัวนี้เป็นราคาที่คุ้มมากนะครับเพราะว่าสองเพราะ rate สองพันอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้รีโมทอยู่แล้วนะครับพูดตรงๆแต่ถ้า rate สามพันมันต้องได้รีโมทนะครับในเรื่องของลำโพงยุคใหม่ในช่วงปีนี้เราก็พูดตรงๆดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณนึงได้ราคา สองพัน สองพัน กว่าเนี่ยเฮ้ยการที่มีความยุ่งยากในการปรับรีโมทคุณก็ต้องยอมรับให้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้คุณก็ไปซื้อรุ่น สามพัน กว่านะครับ อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับ โอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับ ในเรื่องของเสียง มันจะเป็นมีคลิปหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพี่อันจะลิงก์ไว้แล้วกัน มันเป็นเสียงมาคร่าวๆ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งพอ burn ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพี่อันก็แบบอะไรอ่ะ จะเปิดให้ฟังนะครับอีกรอบหนึ่งว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เพื่ออยากให้ได้เสียงที่มันนิ่งไง มันจะได้คุณจะรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงครับ โอเคครับพอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าซื้อรุ่นนี้ต้องต้องรอช่วงแบบเขาจัดโปรอ่ะเหลือ สองพันห้าร้อย เลยคุ้มมากเลย สามพันห้าร้อย แบบรับไม่ได้ที่มันไม่มีรีโมทจริงๆ เพราะว่าฟังก์ชันการปรับมันยุ่งยากมาก โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ